กรมอุตุเตือนฝนตกหนักมากเช็ค 39 จังหวัดวันนี้โดนฝนกระหน่ำแน่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกพยากรณ์อากาศอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม 2565 นะครับมีการประกาศเตือนมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมรับฟังข่าวสารกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับไปที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับสำหรับสภาพภูมิอากาศนะครับในวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคมกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคม 2565 ฉบับที่ 5 ลงวันที่ 21 กรกฎาคม ร่องมรสุมพาดผ่านนะครับภาคเหนือกำลังแรงเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงใต้กำลังพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยจะมีฝนตกมากขึ้นทำให้ มีฝนตกหนักมากและบางพื้นที่มีฝนตกหนักมากที่สุดนะครับได้แก่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับ สำหรับภาคตะวันออกและภาคใต้ก็ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยและทางภาคตะวันออกและภาคใต้ให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากเอาไว้ด้วยนะครับและให้ระมัดระวังฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้นะครับในระยะนี้ก็คือวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคมนะครับจังหวัดที่คาดว่าฝนจะตกหนักมากบางแห่งมีดังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใน รูปแบบกราฟิกที่เป็นปริมาณ น้ำฝนนะครับว่าวันนี้นะครับในช่วงระยะเวลาเท่าใดกันบ้างจะมีฝนตกหนักนะครับสำหรับวันที่ 11 นี้ทางภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำพูนลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกตากกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวจะเจาะลึกไปอีกว่าในอำเภออะไรและภาคอะไรนะครับจะอยู่ในช่วงถัดไปนะครับขอให้ทุกท่าน ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับมีจังหวัดที่ ติดท็อป1นะครับที่มีฝนมากที่สุดนะครับขอทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบในช่วงถัดไปจะมีแจ้งอำเภอด้วยนะครับว่าอำเภอไหนของจังหวัดนั้นนะครับ มีฝนตกหนักมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับอยู่ที่ภาคอีสานเหล่านี้เองนะครับ สำหรับภาคถัดไปนะครับเป็นภาคกลางนะครับได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยได้ทราบข่าวมานะครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับน้ำท่วม ถึงล้อรถกันเลยทีเดียวนะครับต้องแจ้งผู้ว่าชัชชาติกันเลยทีเดียวนะครับว่ากรุงเทพมีน้ำท่วมขังเนี่ยจนถึงล้อรถยนต์กันเลยทีเดียวนะครับต้องมี ชาวบ้านเนี่ยนะครับหรือพื้นที่ที่ มีน้ำท่วมเนี่ยก็บอกว่าให้แจ้งผู้ว่าชัชชาตินะครับสำหรับกรุงเทพมหานครเนาะนะครับถัดไปเป็นภาคตะวันออกนะครับได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ไปต่อกันที่ภาคใต้นะครับสำหรับ จังหวัดที่มีฝนตกหนักมากนะครับได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองและพังงา และภูเก็ตด้วยนะครับ ไปต่อกันที่วันที่ 22 กรกฎาคมนะครับภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำพูนลำปางอุตรดิตถ์ สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกตากกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม ขอนแก่นชัยภูมิและนครราชสีมา ภาคกลางนะครับได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรี ภาคตะวันออกนะครับได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ตนะครับสำหรับวันที่ 23 และ 24 นะครับก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับได้แก่ภาคเหนือนะครับได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออก ได้แก่จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนองและพังงานะครับสำหรับคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับกำลังปานกลางนะครับในช่วงนี้โดยมีทะเลอันดามันเนี่ยนะครับในอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับสำหรับการเจาะลึกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าอำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับที่มีฝนตกหนักที่เป็นเขตสีแดงนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะมาดู ภาพกราฟิกนี้นะครับจะเป็นภาพกราฟิกที่บ่งบอกถึง การเสี่ยงภัยนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงนะครับสำหรับวันนี้เวลา 6 นาฬิกาวันนี้นะครับไปจนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแจ้งนะครับตรงนี้เลยนะครับว่า อำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับไปกันที่ จังหวัดแรกกันเลยนะครับ สำหรับวันที่ 21 นี้นะครับ ดูจากแผนที่ดาวเทียมเนี่ย จะเป็นในโซนสีแดงนะครับก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับอำเภอหนองหินนะครับเป็นอันดับที่1ของวันที่ 21 นี้เลยนะครับฝนตกหนักมากนะครับและอาจเกิดน้ำป่าไหลหลากดินถล่มได้นะครับ และอีกอำเภอหนึ่งนะครับจังหวัดเลยเช่นกันนะครับอยู่ที่อำเภอวังสะพุงนะครับวังสะพุง เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับว่าในวันที่ 21 นั้นนะครับนี่นะครับจะอยู่ในโซนนี้นะครับ ของจังหวัดเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็อยู่ในโซนที่ เป็นโซนที่มีฝนตก เกือบทั้งวันนะครับมีฝนตกเกือบทั้งวันนะครับ ไปต่อกันที่ภาคเหนือนะครับก็คือเพชรบูรณ์นะครับอำเภอเมืองเลยนะครับนี่นะครับเพชรบูรณ์ก็คืออำเภอเมืองเลยนะครับ อยู่ทางภาคเหนือตอนล่างหน่อยเนาะนะครับ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกจังหวัดหนึ่งนะครับเป็นท็อป 4นะครับก็คือจังหวัดชัยภูมินะครับ อำเภอคอนสารนะครับแล้วก็อำเภอภักดีชุมพลนะครับ ภาคเหนือก็ยังมีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไล่ลงมานะครับตามปริมาณน้ำฝนนะครับที่อำเภอหนองไผ่นะครับอยู่ที่อันดับ6นะครับ อันดับที่7นะครับอยู่ที่พิษณุโลกนะครับอำเภอเนินมะปรางนะครับ อันดับที่8นะครับอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ อยู่ที่อำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับและอันดับที่9นะครับเป็นจังหวัดสุโขทัยอำเภอ บ้านด่านลานหอยนะครับ ลำดับที่10นะครับเป็นจังหวัดจันทบุรีนะครับบ้านโป่งน้ำร้อนนะครับที่กล่าวไปทั้ง10อำเภอนะครับเป็นพื้นที่ที่ฝนตกหนักและก็มีการเสี่ยงภัยนะครับด้วยนะครับ ถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะไล่สัก20อำเภอนะครับ อำเภอที่11นะครับอยู่ที่ภาคเหนือครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับอำเภอคีรีมาศนะครับ และไปต่อกันที่ จังหวัดที่ 12นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอสากเหล็กนะครับแล้วก็ไปต่อกันที่ ชัยภูมินะครับอำเภอหนองบัวแดงนะครับนครพนมนะครับอำเภอท่าอุเทนนะครับ ชัยภูมินะครับยังอยู่กันที่โอ้โหชัยภูมินี่รู้สึกว่าจะติดท็อปนะครับในหลายอำเภอนะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับของจังหวัดชัยภูมิด้วยเช่นกันนะครับ จังหวัดถัดไปนะครับเป็นจังหวัดสุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ และต่อมาด้วยจันทบุรีนะครับอำเภอขลุงนะครับตามมาด้วยนครพนมครับ อำเภอศรีสงครามนะครับ ตามมาด้วยจังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอซับใหญ่นะครับแล้วก็ ลำดับที่20นะครับก็คือจังหวัดเลยนะครับอำเภอภูหลวงนะครับ เอาสัก30ลำดับแล้วกันนะลำดับที่21นะครับก็คืออำเภอ เมืองจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยลำปางนะครับอำเภอเถินนะครับ ชัยภูมิอำเภอจัตุรัสนะครับ นครราชสีมาอำเภอด่านขุนทด ระยองนะครับอำเภอเขาชะเมานะครับเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีลำพูนอำเภอลี้ลำปางอำเภอเกาะคา นครราชสีมาอำเภอปากช่องเลยอำเภอท่าลี่นะครับอันนี้ก็เป็น30ลำดับที่มีฝนตกหนักมากถึงมากที่สุดนะครับใน วันที่11นี้นะครับสังเกตว่า กราฟิกเนี่ยนะครับ จากแอปพลิเคชันนะครับก็จะมีฝนตกหนักนะครับในช่วงของภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะครับภาคอีสานนี่จะโดนกันชุ่มฉ่ำนะครับสำหรับในวันนี้นะครับวันที่21นะครับและยาวนานไปต่อถึงวันที่22ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็ฝากให้พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับรับฟังอยู่นะครับถ้าจังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับที่ผม หาข้อมูลมาให้นะครับว่ามีตรงอำเภอไหนอำเภอไหนก็ให้ท่านคอมเมนต์บอกมาได้ว่าอำเภอนี้ตกแล้วหรืออำเภอนี้ยังไม่ตกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันที่ 21 และเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับจะมีการแจ้งเตือนนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนมาอีก1ฉบับนะครับก็ฝากให้พี่น้องนะครับติดตามรับชมรับฟังคลิปจากทางช่องของนายเอกพยากรณ์อากาศด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่นายเอกผิดพลาดบกพร่องประการใดนะครับก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ